ไงฉันไอวี่อายุสิบหกปี นี่คือครอบครัวฉัน เราเป็นคนเร่ร่อนยุคใหม่ พวกเราอยู่ในรถบ้าน แล้วก็เดินทางไปทั่วอเมริกา พ่อแม่ฉันไม่มีงาน full time การเงินก็เลยขัดสนมาตลอด พ่อฉันเป็นศิลปิน ส่วนแม่ก็ขายคัพเค้กสูตรเด็ดของท่าน ฉันเองก็ทำกำไลกับเครื่องรางขาย ทั้งฉันกับน้องๆไม่มีใครไปโรงเรียน คุณยายเป็นคนสอน ท่านเคยทำงานเป็นครู พ่อแม่ฉันคิดว่าไลฟ์สไตล์แบบนี้มันโรแมนติก และพวกน้องๆฉันก็ไม่รู้ว่าชีวิตเป็นแบบอื่นก็ได้ พวกเรามีความสุขแต่มันก็ไม่ยั่งยืน มีอยู่จุดหนึ่งของชีวิตที่ฉันเริ่มรู้สึกไม่พอใจ ฉันโตขึ้นมาแล้วก็อยากจะมีห้องส่วนตัวที่กำบังส่วนตัวของตัวเอง แต่ว่าการอยู่ในรถตู้เล็กๆของเรา มันก็ได้แค่ฝัน แม่ แป้งขนมแม่และกำไลหนูหมดแล้วนะ ไม่ถึงตาฉันเล่นต่างหากเหรอ ไม่ตาฉันสิ ไอวี่ลูกแม่หนูพูดอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไม่มีอะไรหรอกค่ะช่างเถอะ ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันจะอยู่แบบนั้นต่อไปได้หรือเปล่า ได้เวลาเลือกเส้นทางเองหรือยัง อีกอย่างยิ่งฉันโตขึ้น ก็ยิ่งเห็นว่าฉันดูต่างจากคนอื่นในบ้าน ฉันสงสัยว่าโดนอุปการะมาหรือเปล่า แต่พ่อแม่ฉันกลับขำตอนที่ไปถาม ไอวี่เราเป็นคนจน แถมไม่มีบ้าน คิดว่าใครจะปล่อยให้เราอุปการะเด็กงั้นเหรอ แต่คุณยายทำท่าเหมือนรู้ความลับอะไร หลานรัก ถ้าหากถามถึงเรื่องนั้น คือว่าเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนที่แคลิฟอร์เนียน่ะ แม่คะ ก็ได้ก็ได้ แม่ไม่พูดก็ได้ อืม น่าสงสัยนะแบบนี้ จากนั้นฉันก็ถามยายว่าจะพูดอะไร ตอนที่เรามีโอกาสอยู่กันลำพัง แต่ท่านก็หลบคำถามแบบเนียนๆ หลานรัก ยายจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเมื่อเช้ากินอะไรไปนะ นี่คิดจริงๆเหรอว่ายายจะจำเรื่องเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนได้นะ ไม่นานโชคชะตาก็พาเรากลับมาที่แคลิฟอร์เนีย พวกเราตั้งใจจะไปเทศกาลดนตรีประจำปีที่ลอสแองเจลิส แล้วขายงานฝีมือของเราที่นั่น แต่ก่อนเราจะไปถึงเมือง พ่อก็คุมรถไม่อยู่ แล้วเราก็พุ่งลงข้างทาง ไม่มีใครเจ็บยกเว้นพ่อ ซึ่งเจ็บที่ขา ท่านบอกว่าสายเบรกรถพัง แล้วมันก็อาจจะอันตรายถ้าเราขับต่อ เราไม่มีเงินมากพอเรียกรถลาก แล้วก็ไม่มีรถที่ผ่านไปมาหยุดช่วยด้วย ให้หนูเข้าเมืองขายกำไลสิ ซื้อสายเบรกมาแล้วก็กลับมาเนี่ย แบบนี้ไม่มีทางอ่ะ มีแผนที่ดีกว่านี้เหรอ พ่อก็ขากระเพลก คุณยายก็แก่เกิน ส่วนแม่ก็ต้องอยู่ดูน้อง หนูจัดการได้นะคะ แม่กับพ่อต่างกังวล แต่ก็ต้องตกลงตามแผน ฉันเอากำไลใส่ในกระเป๋า คุณยายก็มาหาฉัน แล้วเขียนที่อยู่ไว้บนมือฉัน ไปที่นี่นะ ถ้ามีปัญหาน่ะ บอกชื่อแม่ของหลานไปและพูดถึงเทศกาลดนตรี Wing of Freedom ที่จัดเมื่อสิบเจ็ดปีก่อน เขาต้องช่วยหลานได้แน่นอนเลยล่ะ ใครจะช่วยหนูเหรอ แม่กับพ่อเดินมาหาเราพอดี แล้วคุณยายก็แซงทำเป็นหาว ฉันจะเคลียร์เรื่องนั้นทีหลัง แล้วก็เริ่มเดินทาง เดินกลางแดดร้อนระอุนี่มันเหนื่อยมากเลยนะ แล้วฉันก็ตัดสินใจโบกรถเข้าเมือง แต่ว่าเมื่อชายน่าสงสัยจอดรถข้างฉัน ฉันก็ไม่ยอมขึ้นไป ไม่รู้เหรอว่าตัวเองโชคดีขนาดไหนเนี่ย ฉันวิลเลียมมูนบล็อกเกอร์ชื่อดังอะจำไม่ได้เหรอ ไม่ คนในบ้านฉันไม่เล่นโซเชียล เฮ้อคนป่าหรือไงเนี่ย วิลเลียมฮึดฮัดแล้วก็ขับไปแทบจะทันทีจากนั้น รถอีกคันก็มาจอดข้างฉัน แล้วไม่นาน คู่แต่งงานก็ส่งฉันที่ปั๊มน้ำมัน นอกเขตควบคุมความเร็ว ขอบคุณมากค่ะแทนคำขอบคุณรับกำไลไว้นะคะ มันช่วยนำโชคให้ สวยจังเลยจ้ะ โอ้ยพวกคุณเห็นไหมคะ ถ้าไม่ชอบจะไม่รับไว้ก็ได้แท้ๆฉันเริ่มคุ้ยกองขยะเพื่อเก็บกำไลคืน จากนั้นฉันก็เห็นว่าวิลเลียมถ่ายฉันเอาไว้อยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะมาจอดที่ปั๊มน้ำมันนี้ด้วยเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับคอนเทนต์นะยายเพี้ยน ฉันไม่เข้าใจว่าเขาทำทำไม พอถึงลอสแองเจลิส ฉันก็เจอถนนที่คนพลุกพล่าน แล้วก็เริ่มขายกำไลที่นั่น จากนั้นสาวสองคนก็มาหยุดข้างฉัน นั้นสาวไร้บ้านสกปรกคนนั้นนี่แหวะน่าสมเพชจังเลยเนอะ ดูอะไรของพวกเธอเนี่ย สวัสดีครับเราผู้ติดตาม ดูสาวผู้น่าสงสารคุ้ยขยะหาของกินสิ ผมจะช่วยเธอนะ ขอบคุณค่ะคุณใจดีจัง เฮ้ยไอวิลเลียมนั่นทำวิดีโอปลอมขึ้นมา เขาแสร้งทำเป็นพ่อพระ แล้วก็ทำให้ฉันดูเหมือนคนไร้บ้าน หลังจะเย็นลงหน่อย ฉันก็ขายกำไลต่อไป พอถึงเย็น ฉันก็หาเงินได้แค่สองสามดอลลาร์ นั่นไม่พอซื้อสายเบรกใหม่เลยอะท้องฉันก็เริ่มร้องประท้วงใหญ่ แย่ที่สุดก็คือตำรวจเห็นฉันแล้ว อืม ขายอะไรครับ ขอดูหน่อย ฉันรู้ว่าถ้าพวกเขาพาฉันไปที่สถานีตำรวจ พ่อแม่ฉันต้องลำบากแน่ ก็เลยวิ่งหนีเหมือนหนีตายออกมาเลย เฮ้ยทำไมอะไรๆก็ไม่เป็นใจนะ ต้องใช้แผนสอง ขอความช่วยเหลือจากที่อยู่ที่ยายให้ โชคไม่ดีนะ ที่คำบนมือฉันมันเลือนไปหน่อย โดยเฉพาะชื่อถนน ต้องใช้เวลาสักพัก แต่ก็แกะได้ ชั่วโมงต่อมาฉันก็เจอบ้านที่ใช่แล้วก็เคาะประตู สวัสดีค่ะ เอิมคุณคุณชื่อแคสซานดราไนลี่บ้างไหมคะ ไม่เลยขอโทษนะจ๊ะ หนูเป็นใครเหรอจ๊ะ เอิมดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้จักแม่ฉัน แต่สีหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไปตอนฉันพูดถึงงาน festival ที่จัดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน เป็นไปไม่ได้หรอก เราเจอลูกสาวเราแล้วเหรอ เรารอวินาทีนี้มานานมากเลยนะ ลูกสาวเหรอ พูดเรื่องอะไรคะ กว่าฉันจะรู้ตัว คุณและคุณนายไว้ก็พาฉันเข้าไปในบ้านแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง มันก็หลายปีแล้วนะจ๊ะ แต่ฉันยังจำทุกอย่างได้เหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ตอนนั้นพวกเรายังเป็นพ่อแม่หนุ่มสาว พวกเราพาลูกสาวที่ชื่อรีเบคก้าไปงาน festival นั่น ลูกสาวเราหายไปแบบไร้ร่องรอยเลย ตำรวจหาเธอไม่เจอน่ะ แต่เราก็ไม่หมดหวัง แล้วเราก็คอยตามหาหนู ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ไปได้เลย นี่คุณและคุณนายไว้เป็นพ่อแม่แท้ๆของฉันเหรอ แล้วแม่กับพ่อล่ะ เลี้ยงฉันหลังงาน festival หรือเปล่า นั่นแปลว่าพวกท่านลักพาตัวฉันเหรอ ฉันอายุสิบหกเอง เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนนะ แต่อีกแง่หนึ่งแม่กับพ่ออาจจะโกหกเรื่องอายุจริงฉันก็ได้ ความคิดเหล่านี้ทำให้ฉันจะเป็นบ้า ตอนนี้ก็ชัดเจนจนได้ว่าทำไมฉันถึงดูต่างจากคนอื่นในครอบครัว หลังกินมื้อค่ำแสนอร่อย ฉันก็เล่าให้ฟังว่าฉันอยู่แบบไม่เป็นที่ จะว่าไปรถตู้เราพังตรงถนนไฮเวย์ หนูก็เลยมาที่นั่นนะคะ เราจะไปที่นั่นแล้วก็จัดการให้พรุ่งนี้นะ พวกเขาพาฉันไปดูห้องเลี้ยงเด็ก มีรูปเด็กทารกอยู่ในห้อง รูปฉันหรือเปล่านะ ฝันดีจ้ะ เราดีใจมากเลยที่ได้เจอลูก ในตอนเช้าเราซื้อสายเบรกใหม่แล้วก็ไปที่รถตู้พ่อแม่ฉันทำตาเบิกกว้างเลยตอนคุณและคุณนายไว้นึกว่าฉันเป็นลูกสาวที่หายไปเราเสียใจเรื่องลูกสาวของคุณนะคะแต่ไอวี่เกิดเก้าเดือนหลังจากงาน festival ครั้งนั้นน่ะนี่รูปโรงพยาบาลถ่ายเอาไว้หลังจากที่ไอวี่เกิดค่ะ แล้วเธอเอาที่อยู่เรามาได้ยังไงเนี่ยคุณยายต้องยอมรับว่าท่านเอาให้ฉันเองแต่ว่าฉันไปผิดบ้านต่างหากนั่นเพราะว่าข้อความมันเลือนและฉันไปผิดถนนทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดสุดเลวร้ายคุณและคุณนายไว้กลับบ้านทั้งน้ำตาฉันสงสารพวกเขามากแต่วินาทีนั้นฉันมีเรื่องอื่นให้กังวลแทนแล้วถ้าไปถูกที่จะเจอใครอะ เออก็ได้ลูกมีสิทธิ์ที่จะรู้แม่ของลูกเคยคบกับเศรษฐีหนุ่มชื่อคุณเฟรเชอร์ก่อนที่เราจะคบกันแม่กับเขาจะแต่งงานกันแต่เฟรเชอร์เป็นคนใจร้ายและขี้หึงเขาชอบควบคุมบงการและอยากจะทิ้งคุณยายไว้ที่บ้านพักคนชราทันทีหลังงานแต่งสิบเจ็ดปีก่อนคุณยายลูกเฟรเชอร์กับแม่ไปที่งาน festival นั่นแม่ถึงได้พบกับศิลปินพเนจรพ่อของลูกเนี่ยเรารักกันในแรกพบเฟรเชอร์โกรธมากๆและพยายามจะลากแม่ออกมาแต่ว่า มากับผมนะผมจะพาคุณไปท่องโลกเองฉันเห็นโลกทั้งใบในตาคุณเลยค่ะแม่โยนแหวนหมั้นกับเฟรเชอร์ทิ้งแล้วก็หนีมานั่นคือวันที่เราเริ่มเดินทางกันไม่นานลูกก็เกิดมาจ้ะแต่เราไม่รู้ชัดว่าใครเป็นพ่อของลูกนะและเราก็ไม่อยากจะรู้ด้วยลูกเป็นลูกเรานะเราไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับเฟรเชอร์ฉันหัวหมุนเลยล่ะค่ะฉันมั่นใจว่าคุณเฟรเชอร์ต้องเป็นพ่อแท้ๆของฉันแน่และฉันก็ไปเจอเขานั่นคงจะเป็นเหตุผลที่โชคชะตาพาฉันมาที่แคลิฟอร์เนียหลังทุกคนหลับไปฉันก็แอบออกจากรถตู้แล้วก็ไปที่บ้านเขาตอนแรกเขาบอกยามให้ไล่ฉันออกไปแต่ทันทีที่พูดถึงชื่อแม่ฉันเขาก็ตกลงฟังฉันไอวี่ฉันมั่นใจว่าหนูเป็นลูกฉันนะเราดูเหมือนกันมากเลยเขาให้ฉันค้างในห้องขนาดใหญ่ในคืนนั้นเหมือนฝันเป็นจริงเลยค่ะเราทำการทดสอบ ดี เอ็น เอ ในเช้าวันถัดมาและคุณเฟรชเชอร์ก็แนะนำให้ฉันอยู่กับเขาระหว่างรอผลเมื่อเรากลับมาบ้านเขาเราก็เห็นรถตู้ของพ่อแม่ฉันจอดอยู่ข้างๆแน่นอนพวกท่านรู้ว่าต้องหาฉันที่ไหนแหมแหมแหมดูซิว่าใครอะแคสซานดราทำไมไม่ทิ้งสามีเหลือถ้วยของคุณแล้วก็กลับมาหาผมล่ะฉันยอมโกนหัวดีกว่าไอวี่มากับเราเถอะลูกไม่รู้ว่าคนคนนี้ทำอะไรได้บ้างนะเขาอาจจะเป็นพ่อหนูหนูอยากจะอยู่กับเขาและหาว่าหนูเหมาะกับชีวิตแบบไหนน่ะพ่อแม่ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากให้พื้นที่กับฉันพวกท่านไปจอดรถที่ลานจอดข้างห้างแห่งหนึ่งและฉันก็อยู่กับคุณเฟรชเชอร์เขาพาฉันไปที่ออฟฟิศแล้วก็บอกฉันว่าเขาเป็น พี อาร์ Manager ฉันแนะนำหนูให้รู้จักดาราและบล็อกเกอร์ดังได้เออไม่ละค่ะหนูไม่รู้จักพวกเขาอยู่แล้ววิลเลียมมูนก็ไม่รู้จักเหรอฉันทำงานกับเขามาหลายปีแล้วเขาดังอยู่นะค่ะหนูรู้จักเขาเขาตัดต่อวิดีโอให้หนูเหมือนกับคนไร้บ้านน่ะใช่ฉันจำได้ว่าเคยดูได้ยอดวิวเพียบเลยอะไม่ต้องห่วงนะไอวี่เราจะลบให้วิลเลียมอย่าทำร้ายลูกสาวฉันอีกนะลูกสาวเหรออ๋อขอโทษครับผมผิดเองอะฉันคิดออกแล้วไอวี่ทำไมเราไม่ปั้นหนูให้ดังล่ะหนูว่าหนูไม่อยากนะคะหนูไม่อยากเป็นเหมือนไอ้บ้าหลงตัวเองนี่นี่เงียบเลยวิลเลียมไอวี่หนูเป็นเด็กดีนะถ้าหนูดังหนูจะช่วยคนได้เพียบเลย ทำไมไม่รู้ นั่นทำให้ฉันนึกถึงคุณและคุณนายไว้ ฉันจะช่วยพวกเขาได้ไหมถ้าฉันเป็นคนดังน่ะ ฉันพยักหน้าและคุณเฟรเชอร์ก็เริ่มลงมือ ไม่ยากเลยสำหรับ พี อาร์ Manager มากประสบการณ์ ในการเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนดังที่เขาต้องทำก็คือ ให้โอกาสฉันไป collab กับบล็อกเกอร์ชื่อดังอย่างวิลเลียม เราถ่ายตอนเราเต้นกันสองสามครั้ง และแต่นแต้นวันถัดมาฉันก็ตื่นมาดังเลย ยินดีด้วยนะ มีคนนับพันติดตามช่องเธอทุกๆนาทีเลย จะว่าไปไอวี่ฉันขอโทษเรื่องวิดีโอโง่ๆนั่นด้วย แต่ยังไงฉันก็ปล่อยให้แฟนๆหมดความสนใจในตัวฉันไม่ได้หรอกนะ เหตุผลที่นายขอโทษก็เพราะว่ารู้ว่าพ่อฉันเป็นใคร แทนที่จะทำวิดีโอปลอมๆ นายควรช่วยคนอื่นนะ นายทำแบบนั้นได้ ฉันสนุกกับชีวิตใหม่อยู่พักใหญ่ แต่ไม่นาน คุณเฟรเชอร์ก็เผยธาตุแท้ออกมา เขาหยาบคายและชอบควบคุม และให้ฉันถ่ายวิดีโอทั้งวันทุกวันเลยด้วย เงินทั้งหมดที่ฉันทำได้เขาเอาไปหมด ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่หนีจากเขา แต่วันหนึ่งเขาก็ทำเกินไป วันนั้นเฟรเชอร์ วิลเลียมกับฉันไปที่โรงพยาบาลเด็ก และให้ของขวัญเด็กๆ ต่อหน้ากล้องที่ถ่ายอยู่ เฟรเชอร์ถึงกับบริจาคเงินจำนวนมากให้กับโรงพยาบาลด้วย แต่ทันทีที่เราถ่ายเสร็จ เขาก็สั่งให้พวกเขาคืนเงินทั้งหมดเลย เอาคืนมาเลย แล้วก็ไปเล่นสายน้ำเกลือนู่นไป ความโลภของเขาทำให้ฉันเดือดมาก และฉันก็ตะโกนไปว่าจะไป ไอวี่เดี๋ยวก่อน ฉันจะเสียทุกอย่างเนอะนายขายวิญญาณแลกชื่อเสียงไป แต่ฉันยัง ฉันเป็นบล็อกเกอร์เพื่อช่วยคนนะ และฉันจะไม่โกหกใคร พ่อแม่เลี้ยงฉันมาแบบนั้น พวกท่าน พวกท่านดีที่สุดในโลกเลย เป็นตอนนั้นเองที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองคิดถึงครอบครัว พวกเขาทั้งแปลก และบางทีก็บ้านิดหน่อย แต่ก็สอนว่าอะไรดีและไม่ดี ฉันกลับไปหาครอบครัวแล้วก็กอดทุกคนแน่น สองสามนาทีต่อมา คุณเฟรชเชอร์ก็เข้ามาที่รถตู้เรา และส่งซองใส่ผล ดี เอ็น เอ ที่ปิดผนึกไว้ ผลว่ายังไงหนูก็ไม่สน หนูรู้ว่าพ่อแม่แท้ๆหนูเป็นใคร และหนูไม่อยากข้องเกี่ยวกับคุณแล้ว เธอมันโง่ ฉันก็แค่ขอให้พวกเขาส่งผลให้ใหม่อะแต่คิดว่าจะปล่อยเธอไปเหรอ เธอเป็นบ่อเงินของฉันแล้วนะ เขาโชว์วิดีโอตอนฉันคุ้ยขยะแล้วก็ขำ ถ้ากรมคุ้มครองเด็กเห็นนี่ แล้วรู้เธออยู่ยังไง พวกเขาคงพาเธอกับน้องเธอไปแน่ๆ ฉันไม่อยากให้ครอบครัวผิดหวัง ฉันก็เลยตกลงไปกับคุณเฟรชเชอร์ ไอวี่ ลูกไม่ต้องเสียสละตัวเองแบบนั้นหรอก หนูเป็นคนเริ่มเรื่องนี้เอง หนูจะจัดการเองค่ะ หนูสัญญา หนูจะหาทางกลับมาหาแม่ ตลอดสองสามวันต่อมา ฉันถ่ายวิดีโอใหม่ๆอย่างที่เฟรชเชอร์สั่งให้ทำ แต่ฉันยังคิดหาวิธีที่จะทำให้เขาเลิกยุ่งกับฉัน คนที่ฉันไม่คาดคิดที่สุดเสนอตัวช่วย ไง ได้ข่าวว่าพ่อหน้าเลือดนั้นเป็นปัญหาเหรอ และฉันมีทางออกนะ เอาคืนมา แล้วไปเล่นสายน้ำเกลือไป ถ้าเราเผยแพร่คลิปนี้ ชื่อเสียงของคุณเฟรชเชอร์ก็จะป่นปี้ วิลเลียมแบบนี้ดีเลย แต่ทำไมถึงช่วยฉันล่ะ บางทีคงเพราะว่าผู้ติดตามชอบเธอน่ะ และฉันอยากจะกำจัดคู่แข่ง หรือบางทีอาจจะเพราะว่าฉันอยากใช้ชื่อเสียงทำอะไรดีๆสักครั้งไง ฉันจะเชื่อว่าเป็นอย่างหลังนะ เราเอาวิดีโอให้เฟรชเชอร์ดู และสั่งให้เขาเลิกยุ่งกับฉัน และครอบครัวซะ และให้ลบคลิปตอนฉันคุ้ยขยะออกด้วย เขาหน้าแดงเป็นกุ้งต้มเลย แต่ก็ตกลงทำตามที่ตกลงกันไว้ แกมันไร้ค่าถ้าขาดฉันน่ะ ฉันจะฉีกสัญญาแกเดี๋ยวนี้เลย ตามสบาย หาหุ่นเชิดใหม่ได้เลย ไอวี่รอเดี๋ยว ฉันได้ผล ดี เอ็น เอ แล้ว ไม่อยากรู้ความจริงจริงๆเหรอ เอิมไม่ละ ลาก่อน ฉันไม่อยากจะถ่ายคอนเทนต์ไร้สาระแล้ว เราหาจุดหมายที่ดีกว่านี้เถอะ ฉันเล่าเรื่องเศร้าของครอบครัวไว้ให้ฟัง แล้ววิลเลียมก็ได้ไอเดียแจ่มๆ เขาขอรูปของลูกพวกเขาจากคู่รักแล้วก็ใช้ เอ ไอ ช่วย เพื่อสร้างรูปว่าริเบคก้าโตแล้วอาจจะเป็นประมาณไหน จากนั้นเขาก็ขอให้ผู้ติดตามช่วย ทุกคนบอกผมนะถ้าเคยเห็นเธอคนนี้ เราต่างหวังไว้ว่าสักวันจะได้เจอรีเบคก้าและกลับมาเจอกับพ่อแม่เธอ ฉันเดินทางไปทั่วประเทศกับครอบครัวต่อ แต่ก็ไม่เคยหยุดเป็นบล็อกเกอร์เลย ตอนนี้ฉันเล่าให้ผู้ติดตามฟังเรื่องชีวิตพิสดาร การท่องเที่ยวและงานฝีมือ เราอยากจะซื้อรถตู้ที่ใหญ่ขึ้น ทุกคนจะได้มีพื้นที่ส่วนตัวกัน การเสียอิสระทำให้ฉันหวงแหนมันกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์มาข้างล่างนะ ถ้าคุณเป็นฉัน คุณจะตัดสินใจเปิดซองผล ดี เอ็น เอ หรือเปล่าคะ?